นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาอัดอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมจะมารีวิว ไม่ได้รีวิวดิ นี่ ของฝากที่พ่อมาให้ผมนะ นี่เลย ว่าไงเพื่อน มันพูดได้นะฮะ ปิดแหละ แล้วมารีวิวไอ้ตัวนี้เลย เอ้ย สัตว์แม่งล้ม นี่กูได้ใช้มือเดียวถือของ ไม่จับของ สัตว์เอ้ย อ่ะ กันดั้มอะ เอ้ย สัตว์ Attack on Titan ตั้งไว้แบบนี้แม่งเป็น Attack on Titan ว่ะ ก็ซึ่งกล่องมันเป็นแบบนี้นะฮะ ทำไมของผมไม่ต่อแบบมันฮะ ทำไมของผมต่อแบบนี้อะ นี่ จริงๆมันต้องติดอยู่ตรงนี้อะ เนี่ย ไอตัวนี้มันต้องติดอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันต่อยากนะ มันจะได้มาก ผมก็เลยเอาต่อตรงนี้เลย Attack on Titan ซึ่งครั้งเอามาต่อตรงนี้เนี่ย ขอจบคลิปกันไปด้วยนะคะ